มหกรรมลดแลกแจกแถมลดล้างสต็อกสูงสุดถึง สองแสนหกหมื่น บาท วันนี้แป้งก็จะพามาชมกับงานมหกรรมลดแลกแจกแถม สิบห้า วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันที่เต็นท์ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองของเรากันนะคะ แล้วก็จะมาอธิบายว่าลดแลกแจกแถมเนี่ยรายละเอียดมันมีอะไรกันบ้าง ลดลดล้างสต็อกสูงสุดกันไปเลยถึง สองแสนหกหมื่น บาท แลกให้ราคาสูงกันไปเลยสำหรับผู้ที่นำรถเก่ามาแลกรถใหม่ แจก แจกไปเลยบัตรเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรีหนึ่งครั้งสำหรับลูกค้าที่มาดูรถครั้งแรกแล้วจองเลยทันที พิเศษสุดแถมไปเลย แบตเตอรี่ใหม่ สอง ลูก เช็คระบบลมระบบไฟ เช็คช่วงล่าง เปลี่ยนถ่ายของเหลว และยังมาพร้อมกับเงื่อนไขที่ดีที่สุดแห่งปี ออกรถเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่น บาท และยังมาพร้อมกับดอกเบี้ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาค่ะ เดี๋ยวแป้งจะพาไปดูตัวอย่างรถคันแรกกันเลย ไปกันเลย มาที่คันแรกของเรากันค่ะ สิบล้อหัวลาก มิตซูบิชิฟูโซ คันนี้ลดสูงสุดกันไปเลยถึง สองแสนหกหมื่น บาท และนี่ก็เป็นตัวอย่างรถคันที่สองของเรากันนะคะ สิบล้อดำเกษตรพ่วงแม่ลูก คันนี้ลดสูงสุดกันไปเลยถึง สองแสนหนึ่งหมื่น บาท และที่พิเศษไปกว่านั้นคือ ทางเราเปลี่ยนยางให้ฟรี สิบ เส้นกันไปเลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างรถคร่าวๆที่เรานำมาให้ดูกันนะคะ เรายังมีอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ที่จะยกขบวนกันมาลดราคากันไปเลย หากลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกประเภทไหน สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง หรือโทรได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม พี่ๆรถบรรทุกรีบมาจับมาจองกันนะคะ ของดีมีจำนวนจำกัดนะคะ บ๊ายบาย